Of me. I never let you see. I keep a cage, but I can't control it. So stay away from me. The beast is all me. I feel the rage, and I just can't hold it. It's latching on the wall, in the closet, in the holes. It comes away. I've been on the rage and I just can't hold it สัสน,นีครับมานี่กับผมไอ้เกียนบาฐานครับนี่ผมก็มาเล่นหมาครับครับอืม,มาแล้วครับเดี๋ยวขอซ่อมของไปนหนึ่งครับไม่ลืมไปเดี๋ยวไม่าหมด นอนไม่ได้ครับตอนเท้าครับอืมสร้างไรดีเดี๋ยวเขาต่อสะพานนะครับเว้ยไม่ใช่ต่อสะพานทำท่าเรือ จะบอกวันนี้ผมจะมาบอกว่าพรุ่งนี้ผมจะงดลงคลิปนะครับไปตัดไม้ได้ตัดมไดดม้ ตัดมาเออเริ่มเปิดเสียงเกมอ่ะมองครับ

ไปนอนเจน,นูเอาเ<ม>จ้านายไม่ปล่อยผมนะครับมไม่ปล่อยเจนนอนอยู่ในนั่นนะนกลับเจ้านายมีผ <B. S 2> มว่าวันนี้ผม,ม,มจะทำหน้าเนื้อเสร็จเลยดีกว่าครับ มีคนสะกดคำอยู่แถวนี้ครับโมอดอดอดวันนี้อย่ามาลาบผมนะครับลาบแน่อาหารหมารู้ไหมอาหารหมาหมาชอบเด็กอะไรใครรู้ก็คิปเปอร์จบครับ ในโหมดแล้วครับเดี๋ยวคือเปิ์มันเด็กสครับอุ้ยเดี๋ยวมีแบบนี้ ใหรีววคอมเมนต์นะครับว่าจิ๊ปเปิลระเบดเิดแล้วมันไม่เป็นรูนะครับฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากด subscribe กดแชร์กด,ไ,กลกด,กดไลค์ให้ผมน,นะครับแล้วก็ใครชอบก็คอมเมนต์ไว้นะครับบ๊ายบาย